สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวเลขของเรานะครับ ให้มันเป็นแบบตัวเลขที่มันจะค่อยๆนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยมันจะนับไปเรื่อยๆนะครับแบบอัตโนมัตินะครับหรืออาจจะให้มันนับถอยหลังอาจจะเป็น สิบ เก้า แปด เจ็ด หรืออาจจะเป็น เก้า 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 แปด เก้า เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแบบง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวเลขแบบที่มันนับเดินหน้าหรือนับถอยหลังเงี้ยแบบอัตโนมัติเลยนะโดยทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้นะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects ครับมาถึงก็สร้าง New Composition นะแล้วก็อ่าผมจะตั้งว่า แล้วก็ขนาดครับเพื่อนๆอาจจะตั้งแค่ Full เอช ดี ก็ได้นะแล้วก็ทำตัวข้อความใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปใช้กับโปรเจกต์ โฟร์ เค เนี่ยเราก็ตั้งเป็น Full เอช ดี เนี่ยแล้วเราก็พิมพ์ข้อความตัวใหญ่ๆไปเลยก็ได้นะแล้วถ้าเกิดเอาไปใช้ในโปรเจกต์ โฟร์ เค เนี่ยมันก็จะได้ใหญ่อ่าเดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็น Full เอช ดี แล้วกันโปรเจกต์นี้นะแล้วก็ สามสิบ เฟรมแล้วก็ duration เนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการจะทำตัวเลขของเราเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวผมอาจจะใส่ไปก่อนสัก หนึ่งนาทีแล้วกันถ้าหนึ่งนาทีเนี่ยเพื่อนๆก็พิมพ์ไปอย่างนี้แล้วกันนะหนึ่งนาทีแล้วก็กดโอเคไปเลย พอได้หน้าตาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้พิมพ์ขึ้นมาเพื่อเป็นแบบเพื่อสร้าง layer ข้อความแค่นั้นเองนะคือพิมพ์อะไรก็ได้ก็คือจิ้มตรง Type Tool นะแล้วก็มาพิมพ์ได้เลย ผมจะพิมพ์ตัว A แล้วกันอ่ะก็คือพิมพ์ตัว A ไปตัวหนึ่งแล้วก็เราจะจัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะก็คือให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer ข้อความของเราเนี่ยแล้วกด Ctrl Alt Home เพื่อให้จุด Anchor Point อยู่ตรงกลางก่อนแล้วก็กด Ctrl Home มันก็จะเด้งมาตรงกลางนะแล้วก็เพื่อนๆก็ปรับเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนอะไรตามใจชอบเลยนะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพอเราปรับขนาดปรับฟอนต์ปรับอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะก็ให้เพื่อนๆนะมาที่ Effect นะครับแล้วก็ให้เพื่อนมาพิมพ์ตรง Effect ว่า Slider นะ เราจะใช้ Slider Control นะเพื่อควบคุมตัวเลขมันนั่นเองนะก็คือให้เพื่อนลาก Slider เนี่ยมาใส่ในตัวข้อความของเรานะ อ่ะพอลากมาใส่แล้วเนี่ยให้เพื่อนครับเปิดตรงนี้ลงมาเปิดลูกศรนะแล้วก็เปิดตรง Effect แล้วก็เปิด Slider Control ลงมาอีกทีนึงให้เราเห็นไอ้ตัวนี้นะอ่าให้เราเห็นตัวนี้แล้วก็ให้เพื่อนมาเปิดตรงคำว่า Text นะเปิดลูกศร อ่าแล้วก็ให้เพื่อนมาดูตรงส่วนของ Source Text นะไอ้ Source Text เนี่ยมันก็คือเป็นตัวที่แบบเป็นตัวพิมพ์ข้อความนั่นเองนะก็คือมันเป็นตัวข้อความของเราตัวนี้แล้วก็ให้เพื่อนกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะกดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็จิ้มตรงนาฬิกาจับเวลาของ Source Text นะก็จิ้มไปอย่างนี้อ่ามันก็จะให้เราพิมพ์ค่าอะไรตรงนี้ใช่ไหมก็ให้เพื่อนครับดึงไอตัวที่เป็นแบบเชือกตรงเนี้ย expression pick whip เนี่ยอ่าดึงมาใส่ในตัว slider อย่างนี้เลยนะดึงมาใส่ แล้วเราก็กดออกปุ๊บอ่าเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูนี่ครับอ่าเป็นไง ก็ไอตัว slider ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวควบคุมตัวเลขของเราแล้ว มันจะเป็นค่าเป็นตัวเลขนะ เพื่อนๆก็เลื่อนได้ อ่ะสมมุติถ้าเกิดเรากำหนด keyframe อ่ะ เราก็จะกำหนด keyframe ใส่ไอตัว slider ใช่ไหม สมมุติเนี่ยเพื่อนๆอยากจะได้สัก เก้าสิบเก้า แล้วกัน เก้าสิบเก้า ก็ให้มัน เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก อย่างเงี้ย เราก็พิมพ์ไป เก้าสิบเก้า ใช่ไหมอ่า แล้วก็พิมพ์ไป เก้าสิบเก้า มันก็จะได้เลข เก้าสิบเก้า ใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนครับกดเปิด keyframe ก็คือกดที่นาฬิกาจับเวลานะ กดไป มันก็จะได้ keyframe ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนเส้นออกมาสักระยะหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็พิมพ์ไปที่ศูนย์ อ่ะ แล้วเราลองเล่นดูนะ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่ามันแบบเหมือนมันมีจุดทศนิยมนะ นี่ครับ มันเหมือนมีจุดทศนิยมแบบเป็น สิบยี่สิบ หลักเลยเนี่ย จริงๆเนี่ยค่ามันยังอยู่ที่ แปดสิบหกจุดห้าห้า อะไรใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆลองดูตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็นค่าตัวเลขนี้นี่แหละ แต่คือมันมีจุดทศนิยมเยอะมากเลย เราไม่ต้องไปกังวลนะ ก็ให้เพื่อนมาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะพิมพ์ค่าเพิ่มเข้าไปนะ ก็คือให้เพื่อนๆครับ เอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มตรงข้างหน้าของคำว่า effect นะ เราให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมนะ ก็คือเราจะพิมพ์ไปเพื่อเราจะตัดไอตัวทศนิยมออกนะ ก็คือให้เพื่อนพิมพ์ M A T H math นะ แล้วก็จุด R O U N D math dot round นะ แล้วก็วงเล็บเปิด เราพิมพ์แค่วงเล็บเปิดนะ อ่ะ ส่วนมันขึ้นวงเล็บปิดมาให้เนี่ย เรากด delete ออกนะ อ่ะ ก็ให้มันเป็นวงเล็บเปิดอย่างนี้นะ ตัวเดียว แล้วเราก็เอาเมาส์เนี่ยมาไว้ด้านหลังสุดนะ แล้วให้เพื่อนพิมพ์วงเล็บปิดไปอีกหนึ่งตัวนะ ก็คือมาที่ด้านหลังเนี่ย ก็คือเราพิมพ์วงเล็บปิด อ่า เห็นนะ แล้วเราก็กดออกนะ อ่า จะเห็นได้ว่าข้อความมันหายนะ ถ้าเกิดใครเลื่อนมาอย่างเมื่อกี้เนี้ย อย่างของผมเนี่ย ผมเลื่อนมาเนี่ย แล้วข้อความมันหาย เพื่อนๆซูมออกนี่ครับ ข้อความมันอยู่ตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนดึงเข้ามาอยู่ข้างในอย่างนี้ อ่า มันก็จะไม่มีจุดทศนิยมให้เราแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะกดที่ตัวนี้แล้วกด Control Alt Home ให้จุด Anchor Point มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็กด Control Home อ่า ตอนนี้ตัวเลขอยู่ตรงกลางแล้ว แล้วเพื่อนๆลองเลื่อนดูนี่ครับ จากที่จุดที่เราตั้งไว้ เก้าสิบเก้า เนี่ย ตรงจุดนี้จะเป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆลองเล่นดูปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะวิ่งจาก เก้าสิบเก้า เนี่ย มาถึงจุดนี้เนี่ย มันก็จะศูนย์ สมมุติถ้าเกิดใครอยากได้แค่ ยี่สิบ เนี่ย สมมุติเพื่อนๆอยากจะทำเป็นแบบตัวเลขจาก ยี่สิบ วิ อ่ะ สมมุติถ้าอยากได้เป็น ยี่สิบ วิ แล้วให้เป็น ยี่สิบ วิ ตามเวลาจริงๆนะ เราก็จะทำการลบจุด keyframe นี้ออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่เป็น ยี่สิบ ละกัน อ่ะ ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ย ตัว slider อย่างที่ผมบอกเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดตัวเลขนะ มันเป็นตัวกำหนดตัวเลข ก็คือเราพิมพ์เท่าไหร่ไปเนี่ย มันก็จะเป็นค่านั้น อ่ะ สมมุติเราอยากได้ ยี่สิบ วิ ก็ให้เพื่อนมาที่เฟรมแรก แล้วจากไอ้ ยี่สิบ วินี้เนี่ย เราก็จะเพิ่ม keyframe เข้าไปก็คือกดนาฬิกาจับเวลา แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปที่ระยะเวลา ยี่สิบ วิจริงๆของไทม์ไลน์เรานะ เลื่อนไปที่ระยะเวลา ยี่สิบ วิจริงๆ อ่ะ เพื่อนๆก็สังเกตจากตรงนี้ได้เลย อ่ะ เราก็เลื่อนไปอีกให้ ยี่สิบ วิพอดี อ่ะ ตอนนี้ ยี่สิบ วิพอดีแล้ว แล้วเราก็พิมพ์ไอ้ตรงจาก ยี่สิบ เนี่ยเป็นศูนย์ปุ๊บ แล้ว enter อ่ะ พอถึง ยี่สิบ วิมันก็จะศูนย์ ก็เท่ากับว่ามัน ยี่สิบ วิพอดี อ่ะ เราลอง play ดู นี่ครับ มันจะเป็น เป็นวิวิจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าเราเอามา speed นะ เห็นนะ อ่า สิบ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด เนี่ย มันเป็นเวลาจริงๆ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะได้เป็นแบบนับเดินหน้า อ่ะ เราก็ทำได้ ก็นับเดินหน้าก็อาจจะเริ่มจากศูนย์ใช่ไหม แล้วเราก็ อ่า กดนาฬิกาจับเวลา แล้วเราก็ อ่า อยู่ที่ว่าสมมุติเพื่อนๆอยากได้ถึงหนึ่งนาที อ่ะไอ้ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยผมสร้างมาเมื่อกี้นี้คือ หนึ่ง นาทีนะ ถ้าเกิดของใครสร้างมาไม่ถึง หนึ่ง นาทีเนี่ย เราสามารถมาตั้งค่าใหม่ได้ ก็คือให้เพื่อนๆกด Ctrl K ที่คีย์บอร์ดนะ ก็คือมันจะมาที่ Composition Setting นะ ไอ้ตรง duration นี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มไปได้ ตอนแรกที่ผมตั้ง composition นี้มาเนี่ยผมตั้งที่ หนึ่ง นาทีใช่ไหมเพื่อนๆอยากได้ ห้า นาทีเนี่ยเพื่อนๆก็เพิ่มไป แต่ผมจะเอาแค่ หนึ่ง นาทีนะ ผมก็กดโอเค แล้วก็ไอ้จุดแรกตรงนี้เนี่ยเราอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมอ่า แล้วผมก็จะเลื่อนออกไปให้สุดไทม์ไลน์ของเรา ผมก็จะพิมพ์ที่ หกสิบ เพราะว่า หกสิบ วิเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่ง นาทีใช่ไหมอ่า เห็นไหมลอง play ดู มันก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆเอาไปแบบเวลาแข่งขันเกมอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็เอาไปใส่ แล้วก็เอาไปนั่งจับเวลากัน เอาไปอะไรอย่างงี้นะ อ่า หรือไม่ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันอยู่ตรงกลางตลอดเนี่ย เราลองมาดูตรง paragraph เนี่ย ไอตัวที่มันเป็นหนึ่งหลักเนี่ย ตอนที่มันเป็นเลขหนึ่งหลักเนี่ย มันชิดขวาไปใช่ไหม ถ้าเกิดเราอยากให้อยู่ตรงกลางตลอดเนี่ย เพื่อนๆมาตั้ง paragraph เนี่ยเป็น center text นะ อ่า แล้วเราก็จับให้มันอยู่ตรงกลางใหม่ Control Alt Home แล้วก็ Control Home พอมันเป็นเลขสองหลักเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงกลางเสมอนั่นเอง อ่ะ หนึ่งหลักมันก็ยึดตรงกลาง สองหลักมันก็ยึดตรงกลาง อ่า เราตั้งให้มันเป็น paragraph ตรงกลางนะ อ่า แล้วเราลอง play ดู อ่า หรือเราอยากได้กลับกันเนี่ย เพื่อนๆดึงตัวหน้าออก แล้วดึงตัวหลังอ่ะมาหน้าสุด แล้วก็ดึงตัวนี้ไปหลังสุด ก็จะเป็น หกสิบ วินับถอยหลัง อ่ะ ลอง play ดู ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ไอ้ฟอนต์เนี่ยเปลี่ยนได้หมดนะ เราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรอ่ะ อ่ะ เราจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรเราก็เปลี่ยน อ่า เห็นไหม ปรับขนาดไหนก็ปรับ จะใส่เงา จะใส่ขอบ จะใส่อะไรเราใส่ได้หมด อ่า ก็วิธีนี้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็แบบเป็นวิธีที่ค่อนข้างนิยมกันนั่นแหละ วิธีเนี่ยก็คือแค่ให้เพื่อนๆพิมพ์แค่ math dot round แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวไว้อนาคตผมอาจจะมาทำคลิปสอนพวกตัวเลขนี้อีกนะ อาจจะเป็นพวกเป็นบอกเวลา อย่างเช่น สิบสี่จุดสามศูนย์ อย่างเงี้ยก็ให้มันเป็นแบบ สิบสี่จุดสามศูนย์ นอะไรเงี้ยให้มันเป็นแบบระยะเวลาจริงๆนะก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปสอนแล้วกันนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ